เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดสุพรรณบุรี ได้จัดการอบรมคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ในการเลือกตั้งสมาชิกและนายก อบจ.สุพรรณบุรี โดยได้รับเกียรติจาก ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ได้มาพบปะพูดคุยกับคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง พร้อมด้วย ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี และนายมนัสพงศ์ พรหมพิสิฐพงศ์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี โดยมีนายธีรพล หนูทา ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล สาม วัดชัยนาวาส นายปรีชา ภูชมศรี รองผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดประตูสาร และนายสราวุฒิ นุชโพพันธ์ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดไทร เป็นวิทยากรบรรยายเรื่อง การจัดหน่วยเลือกตั้ง หน้าที่ของพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้ง ณ ห้องประชุมชั้น สาม เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี